เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดถึงวิธีการหาเงินออนไลน์แบบสายเทานะครับผมที่เขาทำกันแล้วผมคงไม่ต้องบรรยายในเรื่องของว่าเฮ้ยมันดียังไงคุณจะทำหรือเปล่าชักชวนคุณมาทำผมไม่บรรยายแน่นอนเพราะปกติแล้วเนี่ยวิธีการเนี้ยคนเขาซุ่มทำกันคนเขาซุ่มหาเงินโดยที่ไม่แบ่งปันใครนะแต่ผมอยากจะแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะฮะถือว่าเป็นการแชร์แบบเต็มที่เลยใครมองว่าดีก็โอเคใครยังรู้สึกไม่ถูกใจก็ปล่อยข้ามมันไปนะครับถือว่าฟังมันผ่านแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับมันสามารถทำเงินได้จริงตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นและก็หลักแสนนะแต่หลักล้านจะยังไม่พูดถึงแล้วกันเพราะผมยังไม่เคยได้แบบเดือนละล้านสักทีหนึ่งนะฮะก็จะยังไม่พูดถึงโอเคนะครับในวันนี้เนี่ยผมคงจะพูดถึงภาพรวมก่อนให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับว่าการหารายได้แบบสายเทาที่ผมพูดถึงในเนี้ยไม่ใช่การส่งยาหรือว่าไม่ใช่การแบบส่งของผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าเป็นการที่เราจะไปหาวิดีโอหนึ่งซึ่งเป็นวิดีโอที่คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแบบเนี้ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ เอาเดี๋ยวผมขึ้นให้ดีกว่าแบบเนี้ยนะซึ่งในประเทศจีนเนี่ยเขาจะผลิตวิดีโอขึ้นมาเพื่อโปรโมทสินค้าของเขาวิดีโอต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน1นาทีซึ่งเราก็จะไปเอาวิดีโอเหล่านี้มานะฮะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปหาวิดีโอตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยแล้วคุณก็ทำการดาวน์โหลดหลังจากนั้นปั๊บคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถจะไป โพสต์ตามTikTok Facebook นะหรือแม้กระทั่ง YouTube ก็ได้นะแล้วแต่ว่าคุณจะไปตรงไหนแต่ผมก็แนะนำว่าให้คุณโพสต์ทีเดียวหมดเลยหลังจากคุณโพสต์วิดีโอเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับผมเราจะแปะลิงก์ด้านล่างนะซึ่งมันคือลิงก์สำหรับการสั่งซื้อสินค้านั้นๆนะครับผมโดยลิงก์ตัวนั้นน่ะจะเป็นลิงก์จาก Lazada Affiliate นะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเหมือนกับเป็นการนายหน้านะในการขายสินค้านะฮะพอมีคนคลิกซื้อผ่านทางลิงก์เราปั๊บเนี่ยนะครับผมเราจะได้รับเงินในส่วนนั้นนั่นเองนะครับโอเคนะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วส่วนวิธีการจริงๆเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมเข้าไปใน Facebook ก่อนนะหรือตรงไหนก็ได้แพลตฟอร์มไหนก็ได้ที่มันมีวิดีโอนะคุณเข้าไปได้หมดเลยหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมลองไปหาดูนะคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นวิดีโอแบบนี้อ่ะผมลองกดให้ดู สำหรับตัวนี้เป็นวิดีโอปืนฉีดน้ำไฟฟ้าที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจว่ะแค่มองครั้งแรกเนี่ยยังรู้สึกโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะโปรโมตตัวนี้แหละนะครับพอผมเห็นแล้วโอเคนะ ให้ผมลองไปดูนะว่าไอ้ปืนที่เนี่ยนะครับ มันเป็นปืนยี่ห้ออะไรแล้วใน Lazada มีหรือไม่อ่ะโอเคผมลองไปค้นหาก่อนเลยนะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของLazada นะ พอเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับผมไปหาตรงคำว่าบัญชีนะฮะ เสร็จแล้วให้เลื่อนนิดนึง คุณผู้ชมจะเห็นตรงคำว่า Last Affiliate นะครับคลิกเข้าไป ใน Last Affiliate เข้าไปเนี่ยคุณจะเจอกับในหน้าต่างของการค้นหา แต่แนะนำก่อนนะคุณจะทำสิ่งนี้ได้คุณต้องทำการสมัคร Lazada Affiliate ก่อนซึ่งผมเคยพูดถึงการสมัครไปแล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่ามันสมัครยังไงด้านล่างตรงคอมเมนต์แรกนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ลองไปดูวิธีการสมัครตัวนี้นะครับผมในนั้นจะมีการอธิบายมาละเอียดเลยนะฮะ คุณเข้ามาปั๊บเนี่ยคุณต้องการหาปืนฉีดน้ำไฟฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหมนะคุณพิมพ์เข้าไปเลยว่าปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะฮะ ปืนฉีดน้ำเมื่อกี้ขึ้นเนี่ยปืนฉีดน้ำไฟฟ้า พอคุณพิมพ์เสร็จปั๊บคุณก็ลองเลื่อนหาดูนะฮะว่ามันมีรุ่นที่คุณจะทำการโปรโมทหรือไม่หรือว่ามันตรงกับวิดีโอหรือไม่ซึ่งในส่วนนี้ผมได้หาไว้แล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับนี่เลย ตัวนี้นะฮะตรงเหมือนกันเดะนะฮะดูจากด้ามตรงท้ายนี่นะครับผมเนี่ยนะมันจะมีอยู่หลายรุ่นนะครับโอเคนะเมื่อคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยโอเคฉันโอเคแล้วใน Lazada มีของนะฮะ ใน Lazada มีของงั้นทำยังไงอ่ะดูครับ พอ Lazada มีของปั๊บเนี่ยให้คุณกลับไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะฮะ แล้วให้คุณทำการกดตรงคำว่าแชร์ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมทำการคัดลอกลิงก์ ปั๊บเขาให้แบบนี้พับลงมาก่อน ให้คุณเข้าไปตรงคำว่า Google นะแล้วพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะฮะ วิดีโอ นะ Facebook นะครับพิมพ์ไปแค่นี้ก็ได้ Facebook นะโอเคกดค้นหาปั๊บ นะคุณผู้ชมจะเจอกับลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดนะครับผมคุณไปเว็บไซต์ไหนก็ได้ในการดาวน์โหลดนะไปเข้าไปในเว็บดาวน์โหลดเลยปั๊บ ให้คุณเอาลิงก์ที่คุณ Copy มาเมื่อสักครู่นี้ใน Facebook นะครับวางลงไป เสร็จแล้วคุณคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับหลังจากนั้นระบบจะทำการประมวลผลในเว็บไซต์นะฮะพอประมวลผลเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีให้คุณผู้ชมเนี่ยดาวน์โหลดวิดีโอตรงนี้ลงมานะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้มันเด้งขึ้นมาก่อนนะ พอมันเด้งขึ้นมาปั๊บเนี่ยให้เราจัดเก็บวิดีโอตรงนี้ลงไปในเครื่องแบบนี้นะครับผมคุณภาพเลือกได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่ผมก็แนะนำเป็น 720p นะคุณกดดาวน์โหลดไปปั๊บเนี่ยวิดีโอจะถูกดาวน์โหลดแล้วนะครับผมโอเคนะตอนนี้วิดีโอดาวน์โหลดแล้วเราเก็บตรงนี้ลงพับลงมาเลยนะฮะ แล้วก็ลองเช็คดูได้นะว่าดาวน์โหลดจริงหรือเปล่าเข้าไปดูเลยครับ โอเคมีวิดีโอของเราอยู่ในนี้แล้วนะครับกดเล่นดูได้มันสมบูรณ์ดีนะฮะโอเคตอนนี้ ได้วิดีโอแล้วนะฮะหลังจากได้วิดีโอแล้วทำอย่างไรดีเข้าไปเลยครับผมใน YouTube นะฮะของเราที่คุณสร้างมาเองก็ได้จะเป็น YouTube ที่แบบใหม่บอแบแบบไม่มีผู้ติดตามเลยก็ได้นะใน Facebook ใน TikTok ได้หมดนะครับแต่ในกรณีวันนี้ผมจะพูดถึง YouTube เข้าไปก่อนเหตุผลที่เข้ามาทำใน YouTube ให้ดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม YouTube กำลังดันอย่างหนักนะฮะ ดันวิดีโอ short สั้นๆอย่างหนัก Facebook กำลังดัน Facebook Reel อย่างหนักนะฮะทำให้การโพสต์วิดีโอสั้นในนี้จะมีคนพบเห็นเยอะมากๆเพราะเขาดันให้เราแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเอาตังค์ไปอัดเลยนะฮะนี่คือข้อดีของเขาเข้าไปที่คำว่า short เสร็จแล้วเปลี่ยนเวลาด้านบนนะให้เป็น60นะครับหลังจากนั้นให้คุณเอาวิดีโอใส่เข้าไปนะครับโอเค ใส่ไปแบบนี้นะพอคุณดูแล้วว่าวิดีโอให้สมบูรณ์ดีทุกอย่างกดคำว่าเสร็จนะฮะไปอย่างไวเลยมันจะทำการประมวลผลนะฮะแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ย โอเคเจอหน้านี้ถูกไหมครับให้คุณกดถูกไปเลย แล้วคุณผู้ชมครับในส่วนนี้สำคัญมากให้คุณใส่ตรงคำว่าข้อความไปด้วยนะฮะ สั่งซื้อ นะฮะที่ ลิงก์นะฮะ ด้านล่าง แบบนี้ นะฮะ สั่งซื้อที่ด้านล่างแปะไว้ด้วยนะแปะยังไงก็ได้ให้มีศิลปะยังไงก็ได้กดถัดไปนะครับ โอเคหลังจากนั้นให้คุณตั้งชื่อให้เป็น keyword นะครับปืนฉีดน้ำไฟฟ้าเลย ปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะฮะ เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับแล้วคุณก็กดอัปโหลดไปซึ่งวิดีโอที่คุณอัปโหลดไปเนี่ยผมได้ทำไว้ก่อนหน้าแล้วนะฮะดูฮะ กลับนะกลับนะ โอเค ซึ่งวิดีโอนี้นะครับผมได้ทำไว้ก่อนหน้าแล้วคือตัวนี้มียอดการดูทั้งหมด 4.1 พันครั้งนะครับผมเพิ่งทำเมื่อวันก่อนเองนะฮะแล้ววันนี้ก็ทำคลิปนี้เลยนะครับนี่ นะครับผมแล้วพอทำทุกอย่างเสร็จปั๊บเนี่ยอย่าลืมแปะลิงก์ด้านล่างด้วยแบบนี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แบบนี้นะผมแปะลิงก์ไว้ให้แบบนี้แล้วจะมีคนคลิกเข้ามาซึ่งผมลองทำนะครับตัวนี้ user ตัวนี้ผมเปิดใหม่ได้ประมาณวัน2วันนะฮะ หลังจากที่มีคนดูวิดีโอของคุณผู้ชมแล้วรู้สึกว่าสนใจนะคลิกเข้ามาสั่งซื้อเนี่ย อัตราแล้วก็สถิติทุกอย่างนะครับมันจะอยู่ในตรงคำว่ารายงานนะซึ่งคุณสามารถเข้ามาดูในบัญชีของคุณได้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำความเข้าใจอีกทีนะให้คุณทำกระบวนการตรงแรกให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วคุณก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะซึ่งผมลงไปเนี่ยนะครับ ประมาณ2วันนะมีคนคลิกอยู่ที่ประมาณ68ครั้งนะครับคำสั่งซื้อไป4แต่ว่ารายได้ยังไม่สรุปเพราะมันเพิ่งแค่2วันนะฮะผมเปิดบัญชีตัวนี้เป็นบัญชีที่จะมาทำคลิปวิดีโอตรงนี้แล้วก็ลองอัปโหลดให้คุณดูก่อนนะครับซึ่งมันสามารถที่จะทำได้จริงนะครับนี่แค่2วันนะและบัญชีวิดีโอที่ผมลงไปเนี่ยไม่ใช่วิดีโอหลักของผมด้วยไม่ใช่ช่องหลักไม่ใช่ช่องของแต่ชาวบ้านที่มีผู้ติดตามแบบ 70,000 กว่าไม่ใช่นะฮะเป็นช่องใหม่เลยที่ผมเพิ่งทำมาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ คุณก็สามารถเริ่มต้นได้ไม่มีผู้ติดตามก็สามารถเริ่มต้นได้ถ้าเกิดว่าคุณจะทำนะแต่คุณจะทำไม่ทำอีกเรื่องนึงคือคุณพิจารณาเอาเองนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเอามาแชร์ให้กัน เอามาแชร์ให้กันโดยที่คนนะทำมาเยอะแล้วมีคนภายนอกทำเยอะเขาไม่บอกวิธีการนี้กันนะฮะแต่ผมแชร์ให้คุณผู้ชมด้วยความจริงใจนะให้เห็นผลลัพธ์ว่าแค่2วันมันยังทำได้ขนาดนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเรา แบบเยอะๆทำแบบทีเดียวเริ่มเดียว40 50อันหรือ100อันเนี่ย นะคุณคิดดูว่าโอกาสคลิกมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นโอกาสทำเงินมันก็มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ไม่ชวนนะไม่ชวนผมทำให้ดูเฉยๆว่าวิธีการตรงนี้นะเป็นวิทยาทานนะว่ามันสามารถจะมีช่องทางนี้ด้วยเดี๋ยวจะหาผมชักชวนไม่ชักชวนคิดเอาเองนะแต่มันเริ่มต้นได้เลยที่คุณนะไม่สามารถแบบว่าไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะก็โอเคนะตามนี้นะครับ ผมไม่ตั้งชื่อคลิปหรอก ผมมีความรู้ยังไงผมให้หมดเท่าที่ผมให้ได้นะฮะ นี่คือความจริงใจจากผมและผมไม่ใช่คนที่แอบกินคนเดียวนะฮะพอผมรู้วิธีการนี้เอ้ยโอเค คุณสามารถที่จะแบบศึกษาวิธีการจากตรงนี้ได้ แล้วเอาไปปรับใช้มันเป็นวิดีโอดีๆก็ได้นะคุณสามารถที่จะสร้างวิดีโอคุณเองก็ได้นะไม่ต้องไปเอาเข้ามาก็ได้คุณสร้างคุณเองก็ได้ อันนี้แล้วแต่ไอเดียนะครับผมนี่ทำให้ดูเฉยๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ถ้าเกิดคุณชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของแต่ชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการหาเงินนะการกู้เงินออนไลน์ที่ถูกกฎหมายนะฮะแม้กระทั่งแบบเรื่องอื่นเกี่ยวเรื่องของการที่จะแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยผมจะเอามาฝากโอเคนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ